เชี่ย ขนลุกว่ะ
แม่งโคตรน่ากลัว
เฮ้ย ของหายไปไหนวะ
ปลอดภัยมันเพื่อนกัน เฮ้ยป๊อปปี้
ใช่หรอ
เอาเลย
มาครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับรายการล่าท้าผีครับเดี๋ยวมาสิพาทุกคนไปล่าท้าผีครับผมได้ยินว่าอยู่นี่เนี่ยเจ้าที่แห้ง
บ่ต้องเปิดละ มึงพากูเข้าไปตรงที่มึงถ่ายมื้อนั้นเลยดีกว่า
ว่าขวดร้อนเลยกูเจอของจริงมากเลยเจ้าที่มันเหี่ยนอยู่เนี่ย
กูว่ามึงเศร้าแล้วมึงพากูไปป่าที่มึงตั๋วน้องกูมาถ่ายผีปลอมๆหลอกคนเลยวะ
เฮ้ย มึงคือว่าเอาสิวะ
เอ้ยใจเย็นใจเย็น
กูเคยคิดมึงเคยเห็นนั่นละ ต้องมือถือเขาด่าล่ะมึงก็บ่เศร้าเห็นดอก
มึงไปลองกับกูของจริงข้างในเลยดีกว่า
ไปฉันกูจะพาไปเอง นี่ล่ะ กูพาน้องมามึง คลิปที่กูถ่ายไปกูก็บ่ได้ลงดอก กูรู้สึกผิดอยู่ที่กูพาน้องมาแล้วเป็นจังซี่นะ
แต่มึงเอาเนี่ย มึงย่างเข้าไปถ่าเลยวิญญาณผีสางตนใดที่มันอยู่ตรงนี้ มึงพามันออกมากูอยากรู้ว่าผีตัวใดที่ได้น้องกูตาย
ผีอยู่แห่งนี้ ถ้ามีจริงอ่ะออกมาเลย ออกมาเป็นเธอได้ดิมันจะเห็นมึงนี่
ทำไมมึงต้องพามาหมองนี่นำวะ
มึงห่วงหรอก มึงโดนแน่มื้อนี้
มึงมั่นใจหรือเปล่าว่ามึงแกสิสั่งสอนมันเฮ้ย เฮ้ย ยังวะ เฮ้ย ยังของมึงวะ
เฮ้ยกูเจอคนอยู่หันวะ แล้วทำไมอ่ะ
เงินแท้วะนี่ มึงบ่ได้ตัวกูแม่นบ่ เฮ้ย เฮ้ยหรือว่า แม่ง สิเป็น ย้อนคลิปที่เฮามาถ่ายมื้อนั้นวะ
กูจะกลับแล้ววอเลยเว้ยวอเลยกูเห็นของแท้เลยเว้ยวอ
เดี๋ยวมึงยังกลับบ่ได้
เฮ้ย
เฮ้ย
บูเรียนแล้วเว้ยวอเลยเว้ย
เฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเพื่อนใจเย็นเฮ้ย
กูเห็นเว้ย
ถ้ามื้อนี้กูบ่เห็นผีนะมึงเจ็บตัวเลย
โอ้
มอน มอน มึงอยู่ไสเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ไม่ใส่วะกูว่าแม่งเขาถือผีหลอกเราเพื่อน
ผีมันเคยหลอกคนดอกเมียคนน่ะหลอกกันเอง มึงมาตามหามันไปก่อน
ไปตามใช่วะเฮ้ยมัด ว่าเฮาแม่งกลับเถอะวะ เหลือมัวๆเลยนี่ เฮ้ย แม่งบอกมอดว่ามัด เฮ้ยเฮ้ยมอด
เฮ้ย
มา กูเอากลับเลยกูเจอของจริงแล้ว ไป เป็นอย่างคลิปกูได้แท้วะที่มันตายนะ
เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ยมัดมึงเหี้ยอะไรเฮ้ยมัดเฮ้ยมัด มึงเหี้ยอะไรของมึงวะ
ถ่าย
เฮ้ย
ถ่ายไว้
ไอ้เหี้ย
บอกมาน้องกูตายย้อนหยัง
น้องมึงอ่ะมันก็ตายย้อนผีไง
มึงบ่รู้มึงหุบปากไว้
ไอ้สัตว์
กูเห็นคลิปที่มึงไปลงมื้อนั่นน่ะกูเห็นมาแล้ว
โอ้ยในใจ
มึงยังกล้าบอกผมน้องกูตายย้อนผีหรอกฮะ
เฮ้ยมันแม่งหยุดทำไม
เฮ้ยมึงนี่
เฮ้ย เฮ้ย ซื้อ ไอ้เหี้ย เฮ้ย มาเลย แมน เฮ้ย มึงเห็นยังวะ มันจะตายเลยเพื่อน
มึงบ่รู้เรื่องวะ
ไอ้เหี้ย มึงหยุดได้แล้ว ไอ้สัตว์
มึงบ่รู้เรื่องบ่ต้องเว้า
มึงหยุดได้แล้วเพื่อน ถ้ามึงมาหยุดนะคลิปนี้แม่งจะเป็นหลักฐานเว้ย
มึงกับมึงชวน